คำว่าโลกธาตุเนี่ย <coughs> มัน เราดูแล้วก็มีมีนัยยะที่ เป็นทั้งเรื่องเอ่อ ระยะทางแล้วก็ระยะเวลา ซึ่งผู้เจ้าบอกว่าผู้เจ้าเนี่ยจะไม่เกิดมาซ้ำกันในโลกโลกธาตุเดียวกันเนี่ยนะ ดังนั้นในโลกธาตุหนึ่งเนี่ยผู้เจ้าจะไม่เกิดมาซ้ำกัน แต่นี้เราก็จะไปเจอพระสูตรว่า สหัสสีจุลนิกาโลกธาตุบ้างนะ ทวิสหัสสีบ้างนะ มีโลกธาตุอีกสามระดับอีก ซึ่งเป็นระดับของระยะทาง ว่า ดวงอาทิตย์ส่องแสงไปสุด มีประมาณเท่าใด ทวีขึ้นไปอีกเป็นพันเท่าจะเป็นอีกหนึ่งโลกธาตุ เราก็เลย คิดว่าเอ๊ะหรือไกลไปขนาดนั้นอีกหนึ่งโลกธาตุนั้น จะมีพระพุทธเจ้าขึ้น ตั้งสันนิษฐานตรงนี้ไว้ก่อน ก็ต้องย้อนกลับมาดูว่าพระพุทธเจ้าเนี่ย ตรัสถึงพระพุทธเจ้า องค์ที่ล่วงไปแล้วก่อนท่านเนี่ย กับองค์ที่ยังมาไม่ถึง โดยระยะทางมีบ้างไหม ไม่มีเลย นะ มีแต่ด้วยระยะของเวลา นะ ว่าเก้าสิบเอ็ดกัปที่แล้ว สามสิบเอ็ดกัปที่แล้วนะกี่กัปมีผู้เจ้าชื่อนั้นชื่อนั้น และหลังจากพระองค์ ปรินิพพานแล้วเนี่ยต่อไป จนมนุษย์อายุลดลงเหลือสิบปีและพัฒนาขึ้นไปถึง แปดหมื่น ปีอีกครั้งหนึ่ง พระพุทธเจ้า เมนามว่าเมตเตยะจะมาตรัสรู้ แม้ในอนาคต ก็พยากรณ์ด้วยระยะของเวลา ไม่มีด้วยระยะทางเลย เราก็เลยคิดว่าที่พระเจ้าตรัสว่าการที่พระเจ้าจะไม่มาบังเกิด ซ้ำกันในโลกธาตุเดียวกันนั้น เป็นเนื่องด้วยระยะของเวลาทั้งสิ้นไม่เกี่ยวกับระยะทาง ที่พระองค์ตรัสไว้ในเรื่องโลกธาตุที่ไกลเป็นสามระดับออกไปอย่างนี้ นะ นี่ก็ ด้วยการพิจารณาจากพระธรรมที่พระองค์นะได้บอกเอาไว้นะเป็นอย่างนี้